หลังจากที่จัดรายการข่าวสามมิติเมื่อคืนนี้เสร็จคุณกิติก็เดินทางไปประเทศอังกฤษทันทีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลค่ะ ไปร่วมในโครงการพลังน้ำใจไทยหรือว่า Power of Thai นะคะ ที่เป็นการรวมตัวกันเครือข่ายภาคเอกชน ไประดมเงินทุนเข้าโครงการจากการแข่งขันระหว่างทีมเอเวอร์ตันกับทีมนอร์วิชซิตี้ค่ะ เพื่อนำมาช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในไทยโดยมีพิธีมอบธง Power of Thai ก่อนการแข่งขัน แล้วก็ผู้เล่นของเอเวอร์ตันได้สวมเสื้อ Power of Thai ลงแข่งขันด้วยค่ะ ติดตามรายงานที่นั่นจากคุณกิติเลยค่ะ
ครับมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจะเป็นที่รับรู้มาถึงสนามคูดิสันพาร์คสโมสรเอเวอร์ตันในวันนี้นะครับนี่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกวันนี้เอเวอร์ตันเปิดรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับแต่ว่าเกมพรีเมียร์ลีกในวันนี้ไม่ใช่เกมปกติธรรมดาเพราะว่าจะมีความพิเศษเกิดขึ้นที่นี่นะครับวันนี้นักเตะเอเวอร์ตันที่จะลงสนาม สิบเอ็ด คนจะไม่ได้ใส่เสื้อที่มีช้างอยู่ด้านหน้าเหมือนปกตินะครับแต่ว่าเป็นเสื้อที่ทำขึ้นพิเศษของโครงการรวมพลังน้ำใจไทยนะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาจากองค์กรธุรกิจชั้นนำ สิบสอง องค์กรในประเทศไทยและเวลานี้ก็ขยายไปเป็น สามสิบ กว่าองค์กรระดมทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งในสนามก็จะมีพิธีมอบเสื้อนะครับในสนามจะมีอดีตท่านทูตควินตันเควลนะครับอดีตเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยจะมอบเสื้อให้กับนักเตะเอเวอร์ตันนะครับเสื้อจะเป็นทั้งเสื้อแข่งที่เป็นเสื้อสีน้ำเงินด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้เนี่ยครับโลโก้คล้ายๆแบบนี้นะครับ พลังน้ำใจไทยนะครับ Power of Thai แต่เป็นเสื้อแข่งสีน้ำเงินผมตรวจสอบมาแล้วครับนี่เป็นครั้งแรกในโลกที่แมตช์ฤดูแข่งขันปกติธรรมดาแต่ทีมไม่ได้ใส่เสื้อที่เป็นเสื้อปกตินะครับเป็นเสื้อเพื่อระดมเงินการกุศลนะครับแต่ว่าเสื้อที่ผมถืออยู่นี้จะเป็นเสื้อที่เอาไปขายที่ประเทศไทย สี่ร้อย ตัวเงินที่ได้จะช่วยเหลือฟื้นฟูหลังจากน้ำลดนะครับครับนี่เป็นเสื้อหมายเลขแปดที่เขาทำไว้ให้ผมนะครับกิตติหมายเลขแปด หมายเลขแปดนี่เป็นเสื้อในตำนานเป็นหมายเลขในตำนานของนักเตะเอเวอร์ตันผู้โด่งดังนะครับคืออลันบอลเวลานี้นักเตะปัจจุบันไม่มีใครได้สวมเสื้อหมายเลขแปดอีกแล้วนะครับเสื้อตัวนี้แหละครับจะไปขายที่เมืองไทยนะครับสี่ร้อยตัวเท่านั้นครับ ราคายังไม่ระบุแต่ว่าจะนำเงินที่ได้เข้าไปสมทบกองทุนเพื่อฟื้นฟูประเทศไทยหลังน้ำลดนะครับกับโครงการพลังน้ำใจไทยนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านทูตควินตันเควลก็ได้นำดูเสื้อนะครับที่จะได้มอบให้กับนักเตะและนำไปขายที่เมืองไทยท่านได้พูดถึงกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เอเวอร์ตันได้ ใส่เสื้อใหม่นะครับ เสื้อพิเศษนะครับซึ่งมีสัญลักษณ์พลังพลังน้ำใจไทยนะครับ แล้วก็วันนี้เอเวอร์ตันจะแข่งกับนอริชซิตี้นะครับ เป็นที่ทราบกันมีความสัมพันธ์อย่างดีระหว่างประเทศอังกฤษและก็ประเทศไทยเป็นเวลานานแล้วก็มีมากกว่า เกือบถึงหนึ่งล้านคนที่ที่เป็นคนอังกฤษที่มาถึงประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็คนอังกฤษก็เป็นคนที่ติดตามข่าวในประเทศไทยอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมได้พูดเรารู้สึกเศร้าใจแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกประทับใจ ที่เห็นว่าคนไทย ยิ้มสู้ยิ้มสู้กับสถานการณ์น้ำท่วม
นี่เรียกว่า match program นะครับที่จะแจกให้กับผู้ชมที่เข้าสู่สนามประจำทุกวันเสาร์นะครับวันนี้พิเศษครับเพราะว่า match program เป็นรูปธงชาติไทยนี่คือทีมเคฮิลวันนี้ทีมเคฮิลก็จะลงสนามด้วยนะครับรวมทั้งนักเตะชื่อดังอย่างหลุยส์ซาฮาทิมโฮเวิร์ด รวมทั้งฟิลิปเนวิลด้วยนะครับก็จะลงสนาม วันนี้กูดิสันพาร์คจะรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับนอริชซิตี้เวลานี้อันดับดีกว่าเอเวอร์ตันนะครับนั่นคืออันดับสิบนะครับส่วนเอเวอร์ตันนั้นวันนี้ก็คง ไม่ใช่งานง่ายที่จะเอาชนะนอริชได้นอริชนั้น ครั้งสุดท้ายที่เขามาเยือนเมืองลิเวอร์พูลก็คือบุกมาเสมอลิเวอร์พูลเมื่อเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องติดตามดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับนอริชวันนี้จะจบลงอย่างไรนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้สิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นที่นี่ ก็คือ ภาพของ น้ำใจที่มาถึงคนอังกฤษนะครับแมตช์วันนี้จะถ่ายทอดไปทั่วโลกคนทั่วโลกก็จะได้เห็นทีมเอเวอร์ตันใส่เสื้อที่เป็นพลังน้ำใจไทยซึ่งหมายความว่า นี่เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงนักเตะเอเวอร์ตันนะครับรวมทั้งคนอังกฤษรวมทั้งคนทั่วโลกที่ได้ดูอยู่จะได้เห็นว่าเมืองไทยนั้น เป็นประเทศที่ช่วยเหลือกันแม้ว่าเราจะมีวิกฤตใหญ่แต่ว่าพลังน้ำใจก็จะหล่อหลอมให้ทุกคนนั้นฝ่าฟันต่อไปได้นะครับกิจกรรมของพลังน้ำใจไทยไม่ได้มีเฉพาะในกูดิสันพาร์คนะครับ พรุ่งนี้ศิลปินที่เดินทางมาร่วมกับผมทั้งคุณเจเจตรินคุณมอสปฏิภาณจะไปเปิดมินิคอนเสิร์ตที่ Thai สแควร์ที่กรุงลอนดอนนะครับที่นั่นก็จะเอาเสื้อไปขาย นำรายได้ไปสมทบกับกองทุนพลังน้ำใจไทยด้วยนะครับ นี่คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่กูดิสันพาร์คในวันนี้ครับผมกิติสิงหาปัตย์ข่าวสามมิติรายงานจากสนามกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณกิติค่ะ